สวัสดีครับ วันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาฝากอีกแล้วครับผมครับ ช่วงนี้มังคุดก็ออกเยอะ ลำไยก็ออกเยอะ ของภาคเหนือของภาคใต้ มาอยู่นี่แล้วฮะ <coughs> วิธีการแกะ มังคุดแบบง่ายๆเหมือนกัน มีหลายวิธีครับผมครับ บางคนก็จะ แกะตรงกลาง บางคนก็จะ แกะตรงไหนอีก มีดผ่าก็อันตรายอีกครับ มาดูนะฮะ ดูตรงนี้นะฮะ วิธีง่ายๆเลยครับ แกะตรงนี้ออกนี่ก่อนครับนี่ออกครับปึ๊บ ครับ แกะตรงนี้ออกก่อน แล้วก็วางครับ แล้วค่อยแกะออก ชิ้นครับ ดูนะครับ นะครับ นี่ครับ แล้วก็ กินครับ แต่บางคน ทำอย่างนี้ง่ายๆครับ ไม่ต้องใช้ช้อนก็ได้ครับ ง่ายๆเลย ดูนะฮะ บีบตรงนี้ฮะ ตรงก้นฮะ นี่ แล้วก็แกะแล้วครับ นี่ ง่ายไหมครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ ง่ายๆครับผมครับ อร่อยครับ อร่อย เห็นไหม แกะง่ายครับ บางคนเขาก็แกะแบบนี้ฮะ เนี่ย อย่างนี้ก็ได้ แกะยากครับ แกะยาก เห็นไหม แกะยากไหมฮะ แกะยาก แกะง่ายๆแบบนี้เลยฮะ ตรงก้นแล้วฮะ กดนะครับ ตรงก้นฮะ ครับ อึ๊บ เห็นไหมฮะ นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับ ซ้ายครับ ขวาครับ เห็นไหม เสร็จแล้วฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยววันหน้าจะมีเคล็ดลับดีๆเรื่องงานเรื่องใหม่มาฝาก ครับ โอเคครับ